สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ ต้อง EP ที่แล้วต้องกราบขออภัยนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ EP ที่ 18 นี้เราปรับปรุงระบบ เสียงนะระบบใหม่ๆแล้วนะครับ คงใช้การได้ดีคงดังแล้วนะครับ EP ที่ 18 แล้วนะครับ EP ที่ 18 สำหรับพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับ พระทุกองค์นะครับ ราคา200 บาทนะครับ200 บาททุกองค์นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้ปิด5องค์มีพระสมณคุณแถมให้ท่านอีก1องค์นะครับ ทุกองค์200 บาทนะครับทุกองค์200 บาท200 บาทนี่ จัดส่งฟรีนะครับจัดส่งฟรีนะครับจัดส่งฟรีทุกองค์นะครับ ฉะนั้นก็ ปิดเข้ามาได้นะครับ200 บาท จัดส่งให้ท่านฟรีนะครับสำหรับพระลุงจ่าราคาเบาๆมาเริ่มต้นองค์แรกกันเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับเป็นสมเด็จประดับพลอยนะครับ เป็นสมเด็จประดับพลอยนะครับ ด้านหลัง นะครับออกสี ม่วงๆนะครับ ปิดทองนะครับสนใจก็แถวที่1องค์ที่1นะครับแถวที่1องค์ที่1สำหรับสมเด็จประดับพลอยนะครับแถวที่1องค์ที่1สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่1องค์ที่1ต่อไปแถวที่1องค์ที่2นะครับแถวที่1องค์ที่2เป็นสมเด็จประดับพลอยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสมเด็จประดับพลอยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ออกสีแดงเลยนะครับสวยงามครับสวยงามนะครับ ปิดทองด้วยนะครับสำหรับแถวที่1องค์ที่2นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ท่านที่ชอบพระสมเด็จวังหน้านะครับราคาเบาๆนะครับก็ต้องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับแถวที่1องค์ที่3นะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับ อันนี้สีเขียวนะครับ เขียวเหนียวซับนะครับแถวที่1องค์ที่3นะครับราคา200 บาทนะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับสมเด็จประดับพลอยนะครับ ท่านที่ถามหานะครับปิดขึ้นมาได้เลยนะครับแถวที่1องค์ที่3ต่อไปแถวที่1องค์ที่4นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แถวที่1นี้จะเป็นประดับพลอยทั้งหมดนะครับ แถวที่1องค์ที่4นะครับ ด้านหลังนะครับสีแดงนะครับสวยงามนะครับแถวที่1องค์ที่4สนใจจะ มีไว้ สะสมเก็บบูชานะครับ สมเด็จประดับพลอยนะครับ แถวที่1องค์ที่4ต่อไปแถวที่1องค์ที่5นะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับสมเด็จประดับพลอยนะครับ องค์นี้สีน้ำเงินนะครับสวยงามเลยนะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับ ต้องการภาพที่ชัดเจนเพิ่มเติมนะครับก็แอด ไลน์เข้ามาเพื่อนนะครับจะได้ส่งภาพให้ชมกันนะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับแถวที่1องค์ที่5นะครับสำหรับองค์นี้นะครับแถวที่1องค์ที่5ต่อไปพบกับแถวที่2องค์ที่1นะครับแถวที่2องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ ด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์รัชกาลที่4นะครับ แถวที่2นี่จะ เป็น สมเด็จตาสัญลักษณ์รัชกาลที่4ทั้ง5องค์เลยนะครับ5สีด้วยกันนะครับ อันนี้สีขาวนะครับแถวที่2องค์ที่1นะครับน่าสะสมนะครับครบชุดเลยนะครับ5สี แถวที่1แถวที่2องค์ที่1ครับแถวที่2องค์ที่1นะครับต่อไปแถวที่2องค์ที่2นะครับ สีเขียวนะครับ ออกสีเขียวนะครับ แถวที่2องค์ที่2นะครับสำหรับ สมเด็จนะครับตาหลังรัชกาลที่4นะครับแถวที่2องค์ที่2นะครับสนใจก็ปิดกันมาได้นะครับ พุทธซ้อนนะครับเป็นพุทธซ้อน แถวที่2องค์ที่3นะครับ เป็นพุทธซ้อนเช่นเดียวกันนะครับสีแดงนะครับนี่สีแดงนะครับ แถวที่2องค์ที่3นะครับแถวที่2องค์ที่3ด้านหลังนะครับ ตราสัญลักษณ์รัชกาลที่4นะครับ แถวที่2องค์ที่3 ต่อไปแถวที่2องค์ที่4นะครับสีเหลืองนะครับองค์นี้สีเหลือง นะครับองค์นี้สีเหลืองนะครับแถวที่2องค์ที่4ด้านหลังนะครับ ออกโทนสีเหลืองนะครับสำหรับ องค์นี้นะครับแถวที่2องค์ที่4แถวที่2องค์ที่5นะครับสีเขียวครับ สีเขียวนะครับเอาทานโทษนะครับ ครับสีเขียวนะครับ สีเขียว แถวที่2องค์ที่5นะครับสีเขียว สีเขียวนะครับแถวที่2องค์ที่5เมื่อกี้พูดผิดไปนะครับแถวที่2องค์ที่2สีดำนะครับสีดำบอกสีเขียวนะครับเป็นสีดำนะครับ แถวที่2องค์ที่2นะครับสีดำนะครับ พูดผิดไปนิดนะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่1นะครับแถวที่3องค์ที่1เป็นเนื้อโลหะนะครับยันยุ่งนะครับแถวที่3องค์ที่1นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับเนื้อโลหะยันยุ่งนะครับ แถวที่3องค์ที่2ก็เนื้อนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ ทาชาติลงรักปิดทองนะครับ แถวที่3องค์ที่3ด้านหลัง นะครับ บิดาโตนะครับรศ24นะครับ ด้านหลังนะครับบิดาโตนะครับทาชาติ ลงรักปิดทองนะครับ แถวที่2องค์ที่2นะครับ เก่าหน้าเก็บหน้าสะสมนะครับแถวที่2องค์ที่2ไอ้แถวที่3องค์ที่2นะครับแถวที่3องค์ที่2ต่อไปแถวที่3องค์ที่3นะครับแถวที่3องค์ที่3เป็นสมเด็จนะครับ เนื้อโลหะเช่นเดียวกันนะครับทาชาติลงรักปิดทองนะครับทาชาติลงรักปิดทองนะครับ ด้านหลังเป็นลูกเทวดานะครับด้านหลังเป็นลูกเทวดา นะครับ ทาชาติลงรักปิดทองเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่4นะครับ เป็นเนื้อโลหะเช่นเดียวกันนะครับเก่าๆนะทาชาติลงรักปิดทองเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่3องค์ที่4ด้านหลังวัดระฆังรศ24นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ วัดระฆังรศ24แถวที่3องค์ที่4ครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่5นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมเช่นเดียวกันนะครับ ทาชาติลงรักปิดทองเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับ ด้านหลังเป็นครุฑเลยนะครับสวยงามครับองค์นี้นะครับ ด้านหลังเป็นครุฑเลยนะครับแถวที่3องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่4องค์ที่1นะครับแถวที่4องค์ที่1เป็นเนื้อผงนะครับ ลงรักปิดทองอย่างสวยเลยนะครับ แถวที่4องค์ที่1นะครับแถวที่4องค์ที่1นะครับด้านหลังนะครับ พื้นออกสีเขียวๆนะครับองค์ตัวองค์พระนะครับเลยปิดทอง นะครับปิดทอง แถวที่4องค์ที่1นะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0897043388 0897043388 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ชมแล้วฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามกดแชร์กด ไลค์นะครับกด ติดตามนะครับออกคลิปใหม่ก็ท่านจะได้ทราบนะครับแถวที่4องค์ที่1นะครับต่อไปแถวที่4องค์ที่2นะครับ แถวที่4องค์ที่2เป็น สมเด็จโตนะครับเก่าๆเลยนะครับสมเด็จโตเก่าๆเลยนะครับ หลังเป็นร5นะครับหลังร5นะครับ แถวที่4องค์ที่2ครับ นะครับ แถวที่4องค์ที่2นะครับ ด้านหน้าสมเด็จโตนะครับ หลังร5นะครับ ต่อไปแถวที่4องค์ที่3นะครับแถวที่4องค์ที่3ก็เป็นสมเด็จโตนะครับ ขรัวโตนะครับ ด้านหลังเป็น คาถาชินบัญชรนะครับอย่างชัดเลยนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่4องค์ที่3นะครับ หน้าขรัวโตนะครับ หลังคาถาชินบัญชรนะครับ แถวที่4องค์ที่3ต่อไปแถวที่4องค์ที่4นะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ พิมพ์นางพญาสามเหลี่ยมเนี่ยครับ สวยๆนะครับ แถวที่4องค์ที่4นะครับ ด้านหลังนะครับ เก่าๆเลยนะครับแถวที่4องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่4องค์ที่5ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมเนี่ยครับพิมพ์เหมือนนางพญาเนี่ยนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ เก่าๆเลยนะครับ แถวที่4องค์ที่5นะครับองค์นี้นะครับ แห้งๆแกร่งๆเลยนะครับ ต่อไปพบกับแถวที่5องค์ที่1นะครับ แถวที่5องค์ที่1ก็จะเป็นสมเด็จบุเงินนะครับบุเงิน อันนี้สมเด็จบุเงินนะครับ แถวที่5องค์ที่1นะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับก็เป็นสมเด็จบุเงินอีกองค์นะครับ ที่น่าสะสมนะครับน่าเก็บนะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จไกเซอร์เรืองแสงนะครับ ท่านที่ชอบ สมเด็จเรืองแสงนะครับ ด้านหน้านะครับสมเด็จไกเซอร์เรืองแสงนะครับ ด้านหลังมีหมุดนะครับ หลังมีหมุดนะครับ แถวที่5องค์ที่3นะครับสมเด็จไกเซอร์เรืองแสงนะครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่4นะครับเป็นสมเด็จ เรืองแสงเช่นเดียวกันนะครับ สมเด็จโตนะครับสมเด็จโตนะครับเรืองแสงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ปิดเข้ามาได้ครับแถวที่5องค์ที่4แล้วนะครับ หลังก็มีหมุดนะครับ แถวที่5องค์ที่4นะครับ ชอบสมเด็จเรืองแสงก็ ทักเข้ามาปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่5องค์ที่4ต่อไปแถวที่5องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จ เรืองแสงเช่นเดียวกันนะครับ2401นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ เรืองแสงนะครับเรืองแสงเวลา ในที่มืดนะครับเรืองแสงในที่มืด แถวที่5องค์ที่5นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามานะฮะช่องทางการติดต่อก็เบอร์เดิมนะครับ0897043388นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ ยอดขุนพลเนื้อแกร่งๆเก่าๆเลยนะครับเนื้อแกร่งๆเก่าๆเลยนะครับยอดขุนพลนะครับ แถวที่6องค์ที่1นะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับ เก่าแกร่งน่าดูเลยนะครับองค์นี้นะครับ สนใจสมเด็จพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่6องค์ที่1แถวที่6องค์ที่2ก็เช่นเดียวกันนะครับ แถวที่6องค์ที่2ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็น สมเด็จพิมพ์ยอดขุนพลนะครับยอดขุนพล นะครับเก่าๆเลยนะครับ เก่ามากนะครับ สนใจทักเข้ามาปิดได้นะครับ แถวที่6องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่3นะครับ แถวที่6องค์ที่3เป็นสมเด็จ นะครับ ลงรักปิดทองนะครับเก่าๆใน ถักเชือกนะครับ แถวที่6องค์ที่3ครับ ด้านหลังนะครับ ปิดทองนะครับ สนใจนะครับทุกองค์200 บาทนะครับ200 บาทนี่จัดส่งฟรีนะครับจัดส่งฟรีนะครับ ทุกองค์200 บาทจัดส่งฟรีปิดมา5องค์แถม พระสมนาคุณให้ท่านไปอีก1องค์นะครับ แถวที่6องค์ที่3แถวที่6องค์ที่4นะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับเป็น นะครับ พิมพ์สวยๆนะครับ สมเด็จโตนะครับทรงเทศนานะครับ สั่งสอนนะครับ ด้านหลังก็จะมีพระสมเด็จนะครับอยู่ใต้ฉัตรนะครับ เนื้อนะครับ แตกลายงานเลยนะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จ นะครับ โรยผงตะไบทองนะครับองค์นี้ นะครับ สมเด็จเก่าๆนะครับ เกียรติทะลุซุ้มนี้ เกียรติทะลุซุ้มนะครับ โรยผงตะไบทองนะครับ โรยผงตะไบทองนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่6องค์ที่5นะครับแถวที่6องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่1นะครับ แถวที่7แถวที่8แถวที่9นะครับแม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ เป็นโรยผงตะไบทองเช่นเดียวกันนะครับแถวที่8แถวที่7องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ สีเขียวนะครับโรยผงตะไบทองนะครับสนใจ พระสมเด็จที่โรยผงตะไบทองนะครับแถวที่7นี้ครับ โรยทั้งแถวนะครับโรยทั้งแถวนะครับแถวที่7องค์ที่1ด้านหลังนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่7องค์ที่2นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นสมเด็จโรยผงตะไบทองนะครับหน้าตานะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ โรยผงตะไบทองนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับดูนะครับดูดติดนะครับ แถวที่7องค์ที่2นะครับ สมเด็จ นะครับดูหน้าตานะครับ ชัดเจนนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ แถวที่7องค์ที่2ครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับโรยผงตะไบทองเช่นเดียวกันแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับโรยผงตะไบทองเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่4นะครับเช่นเดียวกันนะครับ วันหน้าออกสีเขียวนะครับดูหน้าตาชัดเจนนะครับ โรยผงตะไบทองเช่นเดียวกันนะครับแถวที่7องค์ที่4แถวที่7องค์ที่4นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่7องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จโรยผงตะไบทองเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่7องค์ที่5นะครับแม่เหล็กดูดติดเช่นกันนะครับ นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่1นะครับองค์นี้ก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับแรงมากด้วยนะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ ลงรักปิดทองนะครับลงรักปิดทองนะครับ ด้านหลังเป็นตะกรุด3ดอกนะครับเป็นตะกรุด3ดอกนะครับ นะครับ ด้านหลังเป็นตะกรุด3ดอกนะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่2ครับแม่เหล็กดูดติดเช่นกันนะครับ นะครับ แถวที่8องค์ที่2เป็นสมเด็จทรงครุฑนะครับสมเด็จทรงครุฑนะครับ ลงรักปิดทองนะครับลงรักปิดทองสมเด็จลงทรงครุฑนะครับ แถวที่8องค์ที่2นะครับ นะครับมีตะกรุด3ดอกนะมีตะกรุดนะครับ ด้านหลังตะกรุดนะครับ นะครับแถวที่8องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่3นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสมเด็จนะครับลงรักปิดทองนะครับลงรักปิดทองนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับ แถวที่8องค์ที่3นะครับ ทุกองค์200 บาทนะครับ200 บาทส่งฟรีนะครับส่งฟรีครับ ด้านหลังก็ตะกรุดนะครับแถวที่8องค์ที่3นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่8องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่4นะครับเป็นสมเด็จ เนื้อแกร่งๆนะครับ นะครับ นะครับสมเด็จนะครับองค์นี้ สมเด็จกล่องไม่ขีดนะครับหนานะครับ ด้านหลังนะครับ ไม่เหล็กดูดติดนะครับ ไม่เหล็กดูดนะครับ นะครับแถวที่7 8 9นี่ไม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับแถวที่8องค์ที่4นะครับ สมเด็จกล่องไม่ขีดนะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จพุทธซ้อนนะครับ เป็นสมเด็จพุทธซ้อนนะครับแถวที่8องค์ที่5นะครับ มวลสารนะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับ ไม่เหล็กดูดติดนะครับแถวที่8องค์ที่5แถวที่8องค์ที่5นะครับสนใจก็ ปิดเข้ามาได้นะครับต่อไปแถวที่9องค์ที่1นะครับแถวที่9องค์ที่1แถวที่9องค์ที่1นะครับ นะครับด้านหลังนะครับ แถวที่9องค์ที่1นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ สมเด็จดำนะครับสมเด็จดำแถวที่9องค์ที่2ก็สมเด็จดำเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้หลังเรียบนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่9องค์ที่2นะครับ ด้านหลังนะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จเกศโยนะครับ6ชั้นนะครับพิมพ์6ชั้นนะครับสมเด็จเกศโยนะครับ เนื้อเกล่งๆเก่าๆเลยนะครับ มีเหล็กดูดติดนะครับ แถวที่9องค์ที่3นะครับสมเด็จเกศโยนะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่4นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ พุทธซ้อนนะครับพุทธซ้อนนะครับ มวลสารนะครับ ด้านหลังนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดนะครับ แถวที่9องค์ที่4นะครับ สมเด็จพุทธซ้อนแม่เหล็กดูดติดนะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่5องค์สุดท้ายสำหรับ EP นี้แล้วนะครับแถวที่9องค์ที่5นะครับ แถวที่9องค์ที่5นะครับ เป็นพุทธซ้อนนะครับมวลสาร ขึ้นมาเยอะมากนะครับ นะครับแถวที่9องค์ที่5นะครับ นะครับแถวที่9องค์ที่5นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ แถวที่9องค์ที่5นะครับ องค์สุดท้ายสำหรับ EP 18แล้วนะครับ สนใจนะครับ พระใน EP ที่18ก็ปิดเข้ามาได้นะครับ 0897043388 0897043388 200 บาททุกองค์นะครับส่งฟรีครับส่งฟรีนะครับ200 บาทส่งฟรีนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามานะครับ ช่องทางการติดต่อ ก็ นะครับ ที่เดิมนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ0897043388นะครับ สำหรับ EP ที่18นี้ก็ต้องขอ ยุติเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP 19ในวันเสาร์นะครับ EP 19จะ ออกในวันเสาร์นะครับสำหรับ EP 18สวัสดีครับ